ถ้าคุณจำเป็นต้องซื้อรถไปใช้งานช่วงนี้แหละครับเหมาะที่สุดแล้ว เพราะช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดี คนขายของก็ขายแพงมากไม่ได้ โดยเฉพาะรถยนต์เนี่ยนะขายกันโคตรถูกเลย คุณอาจจะได้ยินว่ารถไฟฟ้าเนี่ยป้ายแดงลดกันต้อง 3-4 แสน หรือรถน้ำมันป้ายแดงลดกันทีแสนสองแสนเลยนะ ผมว่ามันก็น่าสนใจดีนะ แต่ ผมต้องเตือนก่อนว่าอย่าตัดสินใจซื้อเพียงเพราะว่ามันราคาถูก ถ้าคุณซื้อเพราะมันราคาถูกแต่คุณไม่ได้มีความจำเป็นต้องใช้งานมันจริง ๆ มันจะเป็นภาระให้คุณในภายหลัง ไม่ว่าจะเป็นค่าดูแลรักษา ค่าภาษีพรบ ค่าประกันรายปีเยอะแยะไปหมดที่คุณจะต้องจ่ายกับรถคันหนึ่ง ยังไม่รวมที่ถ้าคุณซื้อไฟแนนซ์ค่างวดคุณก็ต้องมีดอกเบี้ยนะครับ ถ้าต้องเป็นหนี้และมีภาระโดยที่มันไม่ได้เกิดประโยชน์กับชีวิตคุณ ผมว่าไม่ work หรอก แต่ถ้าคุณจำเป็นต้องใช้งานรถจริง ๆ ก็ลุยเลยครับ ซื้อเลย ผมยกตัวอย่างนะ ที่ร้านผมขายรถมือ 2 มีอยู่ 3 คันเนี่ยที่เดิมทีขายราคาเท่ากันก็คือ 329,000 บาท วันเนี้ยผมขาย 3 คันเนี้ยแค่ 299,000 บาทเท่านั้นเอง อย่างเช่น Mitsubishi Attrage คันเนี้ยรถปี 2021 คุณ ไม่วิ่งมาแค่ 11,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเนี่ยมันวิ่งน้อยมากๆเลยนะ แล้วปีก็ยังใหม่ ขายแค่ 299,000 บาท ถูกกว่าป้ายแดง 40 กว่าเปอร์เซ็นต์เกือบครึ่งต่อครึ่งนิสสันอเมร่าคันนี้รถปี 2020 อายุรถก็แค่ 4 ปีเท่านั้นเอง คันนี้เลขไมล์แค่ 30,000 กว่ากิโลเมตร ก็ยังใช้น้อยอยู่ ป้ายแดง 537,000 บาท วันนี้ขาย 299,000 บาท ถูกกว่าป้ายแดงไป 44%พูดเป็นเปอร์เซ็นต์อาจจะมองเห็นภาพยากเนาะ ก็ถูกกว่าป้ายแดงไป 238,000 บาท เยอะนะ หรือเอาอย่างคันนี้ไหมรถตลาดยอดนิยมเลย Toyota Yaris TRD Sportivo ตัวตกแต่งพิเศษ ตอนนั้นออกป้ายแดงมา 629,000 บาท วันนี้ขาย 299,000 บาท ประหยัดไปตั้ง 330,000 บาท เยอะไหมล่ะ ที่สำคัญทั้ง 3 คันนี้รถมือเดียวนะครับ ออกห้างจากป้ายแดงนะครับ แล้วสภาพโครงสร้างเดิมดีสมบูรณ์มากๆ คุณอาจจะเกิดคำถามว่าของถูกแล้วมันจะดีจริงๆไหม อันนี้ผมแนะนำให้หาข้อมูลเยอะๆครับ แล้วก็ลองตัดสินใจด้วยตัวคุณเอง เพราะถ้าคุณถามคนขายร้อยทั้งร้อยครับเขาก็ต้องบอกว่าของเขาดีอยู่แล้วถูกปะเหมือนถ้าคุณถามผม ผมก็ต้องบอกว่ารถผมสวย รถผมดีแน่นอน 100%แต่อะไรล่ะที่มันจะเป็นหลักฐานให้คุณได้ แล้วเป็นการการันตีให้คุณจริง ๆ ว่ามันดีจริง ๆ ผมลองยกตัวอย่างให้นะ ถ้าผมเปลี่ยนจากที่ผมบอกคุณว่ารถผมเนี่ยมือเดียวจากป้ายแดงโครงสร้างดีเลขไมล์แท้ปรับสภาพให้พร้อมใช้รถสวย ถ้าผมเปลี่ยนจากการพูดอย่างนี้เป็นการให้ข้อมูลคุณแทน ถ้าผมบอกคุณว่ารถทุกคันที่ผมขายเนี่ยได้รับการตรวจมาตรฐานรถมือสองจากบริษัทชีเชอร์ซึ่งเขาเป็นผู้ตรวจมาตรฐานรถมือสองในระดับสากลนะครับ มาตรฐานมาจากประเทศเยอรมัน ตรวจทั้งหมด 274 จุดแล้วรถที่ผมเล่าให้คุณฟังเมื่อสักครู่เนี่ยได้มาตรฐาน 5 ดาวเต็ม คุณว่ามันโอเคไหม และถ้าผมบอกคุณว่าเล่มทะเบียนรถของที่ร้านทุกคันถูกต้องตามกฎหมายและสามารถโอนได้ 100% แบบเนี้ยมีเล่มตัวจริงให้ดูทุกคันแบบเนี้ยคุณจะสบายใจขึ้นไหมรถทุกคันที่ผมซื้อมาโอนเป็นชื่อของบริษัทเรียบร้อยนะครับเพื่อเป็นการการันตีให้ไงว่าโอนได้แน่นอนเพราะซื้อจากลูกค้ามาก็โอนเป็นชื่อบริษัทแล้วดังนั้นถ้าจะขายคุณไปมันก็โอนได้โอเคป่ะหรือถ้าคุณกังวลใจว่าซื้อรถไปแล้วมันจะพร้อมใช้งานหรือไม่พร้อมผมก็มีรายการปรับสภาพรถทุกคันให้คุณดูไม่ว่ารถคันนั้นจะเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนยางเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องหัวเทียนใส่กรองเชื้อเพลิงกรองอากาศหรืออะไรก็ตามผมก็จะมีข้อมูลเป็นหลักฐานให้คุณชัดเจนว่ามันได้ทำอะไรไปแล้วเพื่อให้มันมีสภาพที่พร้อมใช้ไม่ได้แค่พูดลอยๆว่ามันพร้อมใช้นะสภาพมันดีนะเรามีหลักฐานให้คุณเอาไปเลย ในวันที่คุณออกรถแล้วว่ารถทุกคันที่ผมขายผมจะทำเคลือบแก้วพ่นกันสนิมสปาภายในให้ทำเองนะครับไม่ได้เอาไปส่งร้านข้างนอกทำเพราะว่าที่ร้านเราก็เป็น car detailing เหมือนกันดูแลรถให้กับคนรักรถเหมือนกัน ลองเข้าไปดูในเพจ ยูสไมล์คาร์แคร์ ได้เลยคุณก็จะเห็นผลงานมากมายที่ลูกค้าข้างนอกมาใช้บริการกันหรือถ้ามากไปกว่านั้นอีกคุณก็สามารถหาข้อมูลด้วยตัวของคุณเองได้โดยการที่เข้าไปเพจรถมือสองยูสไมล์คาร์แล้วลองเข้าไปดูรีวิวที่ลูกค้าพูดถึงที่ร้านว่าเขาพูดถึงยังไงกันบ้างฟังลูกค้าตัวจริงๆพูดเลยน่าจะดีกว่าฟังคนขายพูดจริงปะสุดท้ายนี้คุณอาจจะสงสัยว่าไอ้ที่คุณกำลังดูคลิปอยู่เนี่ยคือผมออกมาเตือนสติมาให้คำแนะนำหรือมาขายรถผมพูดตามตรงเลยครับทั้งสองอย่างผมมีอาชีพขายรถผมก็ต้องขายอยู่แล้วแต่สิ่งที่ผมมาเล่าสู่กันฟังหรือมาแชร์วิธีคิดกันเพื่ออยากให้คุณตัดสินใจได้อย่างถูกต้องและเกิดประโยชน์กับคุณมากที่สุด ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยถามใครต่อใครก็ตามเขาก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเศรษฐกิจมันไม่ได้ดีหรอกนะครับผมแค่อยากให้คุณใช้เงินที่คุณหามาด้วยความยากลำบากอย่างคุ้มค่าและเกิดประโยชน์จริงๆถ้าคุณยังไม่ได้มีความจำเป็นต้องซื้อรถไม่ต้องซื้อครับช่วงนี้เก็บตังค์ไว้ก่อนดีกว่าแต่ถ้ามันจำเป็นต้องใช้ก็ไม่ต้องเสียดายครับซื้อเลยเพราะมันก็ต้องใช้ถูกไหมล่ะแค่เลือกให้ได้คุณภาพที่ดีแค่เลือกให้มันตอบโจทย์การใช้งานของเราในงบประมาณที่เราสามารถผ่อนไหวเพราะมันจะได้ไม่เป็นภาระหรือเป็นความทุกข์ใจให้กับเราในภายภาคหน้านะครับเลือกรถที่คิดว่าเหมาะกับคุณไม่จำเป็นต้องไปฟังเสียงใครไม่จำเป็นต้องเลือกเหมือนใครเพราะสุดท้ายคุณเป็นคนจ่ายเงินเอง ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีก็ลองแชร์ไปให้คนที่คุณรักคนที่คุณห่วงใยและคนที่คุณคิดว่าน่าจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม MU Smile ค่ะนะครับติชมอย่างไรคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับยินดีน้อมรับคำติชมจากทุกท่านนะครับติชมอย่างสร้างสรรค์นะครับเพราะถ้าติชมไม่สร้างสรรค์ผมบล็อกนะไปละสวัสดีครับ